遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日、君という希望という。
Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX กันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า A Universal Time นะครับผมแล้วก็สิ้นสุดการรอคอยของทุกคนนะครับสำหรับ skin ของ Star Platinum Requiem นะครับเขาได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมเป็น Christmas Star Platinum Requiem นั่นเองนะ รู้สึกว่าวิธีการทำของมันเนี่ยมันเป็นไอเทมใหม่นะครับผมไม่ได้เป็น Cosmic Orb หรือ Holy Diary แต่อย่างใดนะครับนะแปลกตาเวลาหักมุมอ่ะเขาเพิ่มไอเทมใหม่เป็นไอเทมของขวัญนะครับนะซึ่งโอกาสเกิดของมันนะครับเกิดใน1ใน3เกิดทุก30นาทีนะครับผมนะเกิด1ใน3ทุก30นาทีนะครับผมนี่คือโอกาสได้ของมันเนาะถือว่าง่ายนะครับนะถามว่าไอเทมหน้าตาเป็นยังไงครับนี่ผมเตรียมพร้อมแล้ว นี่เลยชื่อไอเทมมัน ก็คลิกไป นะครับกล่องก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ย เป็นกล่องลายแบบนี้เลยนะถือว่าแจ่มนะครับผมสำหรับไอเทมที่หาง่ายถ้าหายากเกินไปอันนี้ก็เกินไป <laughs> ผมไม่รู้ว่ามัน damage จะแตกต่างกันหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเราใช้กันเลยดีกว่านะครับ เรียบร้อย โอ้ กลายเป็นร่างคริสต์มาสนะครับผมถือว่าสวยงามมากมีเสียงเพลงใหม่ปะ เฮ้ยมีเสียงเพลงใหม่ด้วยท่านผู้ชมเจ๋งว่ะโอเค มาไม่รู้ว่ามี skill อะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้จริงนะครับ damage เดี๋ยวเรามา test damage กันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเค passive ของมันก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับตัวร่างปกติเลยแหละ skill E ครับจะเป็นการต่อยรัวเนาะแบบนี้ ต่อยประมาณไป7หมัดเนาะ damage ถือว่าแรงพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวผมไปลองกับ NPC ดีกว่าจะได้รู้ damage นะครับ โอเคมา skill ตัว R ครับเป็น uppercut นะรู้สึกว่า skill จะเปลี่ยนสีด้วยนะเนี่ย นี่สีแดงนะครับแล้วก็ skill ตัว T ครับ เป็นท่านั้นเนาะเป็นท่า warp เนาะ เนี่ยตึงกับผู้เล่นไว้แล้วก็ warp ไง ฮึบ แค่นี้ไม่ทำ damage มาก ส่วนตัว Y ก็จะเป็นฝน arrow นะครับผมแบบนี้เลย นี่ไง โคตรสวยอะ่ะ แล้วก็ส่วน skill ตัว F ครับจะเป็น skill หยุดเวลานะครับผมซึ่งหยุดได้7วินะครับแบบนี้เลย ก็เหมือนร่างปกติแหละ แล้วก็ตัว H ครับก็เป็น Star Breaker นะครับผม แบบนี้เลย ตัวปิวเลย <laughs> แล้วก็ตัว Y ครับจะเป็น skill warp เนาะเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ ทำ damage ไป 20 เนาะส่วนตัว Z ก็จะบินเหมือนเดิมครับ บินได้ประมาณ 10 วิอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเกินเหรอ นับไวไป นี่อะไรอ่ะดู ability เกิดว่ะเจ๊ ของฟรี Fortnite Burger ด้วย นะครับผมมีอะไรเกิดอีกไหมไม่น่ามีอะไรหรอกขนมปังเกิดสมุดเดียวไดรี่เกิดเฮ้ยมันเกิดดียังวะ โอเคนะครับผมแล้วก็ เขา remodel ใหม่ของตัว remodel ของตัว Halloween Shadow The World Requiem ด้วยนะครับผมนะ นี่เลยเดี๋ยวผมเอาให้ดูไว้ทุกคน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ นี่เลย นะครับ เท่นะก็เหมือนไอ้ร่างแรกอะแหละนะครับผม เป็นเพิ่มแสงให้มันเนาะเป็นส้มดำเนาะสี เดี๋ยวดูดิ โอเค แค่ remodel เฉยๆครับสำหรับตัวนี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอเคเนาะเรารู้สึกว่ามันมีเวลาจำกัดแค่2วันเท่านั้นนะครับผม2วันนะแค่2วันเท่านั้นนะครับก็ถ้าหลังเกินจาก2วันแล้วก็จะทำไม่ได้แล้วนะครับเฮ้ยอะไรเกิดเยอะแยะเต็มหมดเลยวะ นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการทำ stand Christmas Star Platinum Requiem กันเลยดีกว่านะทำตั้งแต่เริ่มเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำตัวนี้นะครับผมนะ อย่างแรกนะครับให้เราหา star platinum มาก่อนนะครับแล้วก็พอหลังจากที่เราได้ star platinum แล้วเนี่ยให้เราเอาไปผสมกับ Holy Diary นะครับก็จะกลายเป็น star platinum OVA นะครับผมนะหลังจากที่เราได้ star platinum OVA แล้วนะครับเอาไปใส่กับ Dio Diary ครับก็จะได้เป็น star platinum OVA Over Heaven นะครับนะ พอหลังจากเป็นตัวนั้นแล้วเนี่ยให้เราหา Curse Orb มาครับผมนะ Curse Orb ก็ไอ้ลูกสีดำอะเนาะกดใช้ไปหนึ่งทีใช่ไหมก็จะได้เป็น star platinum requiem เป็นร่างสีม่วงนะครับแล้วก็ให้เราหากล่องของขวัญนะครับผม กล่องของขวัญนะครับก็เกิดทุก 30 นาทีโอกาส1ใน3นะครับก็ใช้ได้เลยนะก็จะได้เป็นร่างเดียวกับที่ผมใช้ไปเมื่อตะกี้นี้ครับโอเคป่ะ ก็คลิปก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่รู้ว่าสั้นหรือยาวไปก็ขอไปด้วยละกันเนาะถือว่าเป็นการบอกแล้วก็สอนวิธีทำไปในตัวเลยทีเดียวเชียว นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยละกันขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้าเจอกันครับ